อาการเส้นหลอดเลือดตีบนี่คือไม่มีการเตือนครับประมาณ7 โมงเช้า
ค่ะ
รู้สึกว่าไม่มีแรงเวียนหัวหยิบจับอะไรก็หล่นไม่ไหวละไปโรงพยาบาลดีกว่า วัดความดันสูง 211 ก็เป็นผู้ป่วยวิกฤตเลยหมอก็วิเคราะห์ว่าหลอดเลือดสมองตีบแน่นอนแอดมิดเรียบร้อย ก็รู้สึกแย่ครับเพราะว่าคนเคยทำงานเป็นห
อืมั
วหน้าครอบครัวก็ถ้าชีวิตนี้เราอยู่ต่อโดยที่พิการพิกลพิการ ตายดีกว่า ชุดแรกก็ 3 กระปุกมันก็ดีขึ้นตามลำดับเลยตั้งแต่เริ่มทานประมาณสัก7
ค่ะ
วัน 10 วันก็รู้สึกว่าเริ่มดีขึ้นจนทุกวันนี้คือปกติทุกอย่าง ก็อยากจะแนะนำสำหรับคนที่ดูคลิปนี้นะครับก็ไม่แพงหรอกครับสำหรับราคาเท่านี้กับสุขภาพร่างกายเราที่กลับมาแข็งแรงเรายังสามารถหาเงินหาทองได้อีกนานถ้าสุขภาพร่างกายเราดีถือว่าคุ้มค่าครับ
สวัสดีค่ะชิวจากบริษัท Balance Band ค่ะวันนี้นะคะชิวอยู่ที่บ้านพักข้าราชการเรือนจำกลางคลองเปรมค่ะลูกค้าเคสนี้นะคะมีอาการของเส้นเลือดสมองตีบค่ะจนต้องไปนอนโรงพยาบาลนะคะเป็นเวลาเกือบ5วัน5คืนเลยค่ะเดี๋ยวเราไปสัมภาษณ์ลูกค้ากันนะคะว่าผ่านมาได้อย่างไรบ้างและตอนนี้นะคะอาการดีขึ้นอย่างไรบ้างนะคะเดี๋ยวเราไปพบกับลูกค้ากันเลยค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
เดี๋ยวช่วยแนะนำตัวหน่อยนะว่าชื่ออะไรนะตอนนี้ทำอาชีพอะไรอยู่แล้วก็อายุเท่าไหร่ค่ะตอนนี้ค่ะ
ครับชื่อรพีพงศ์ครับอาชีพรับราชการเรือนจำครับ
ค่ะตอนนี้อายุเท่าไหร่แล้วคะ
46ครับเป็นผู้คุม
เป็นผู้คุมเลยคุณพี่คะวันนั้นเกิดอะไรขึ้นคะที่คุณพี่บอกว่าต้องไปนอนโรงพยาบาลเลยถึง5วัน5คืน
ใช่ ใช่ ก็ประมาณ7 โมงเช้า
ค่ะ
รู้สึกว่าไม่มีแรงข้างขวา ก็เลยบอกแฟนว่าไม่ไหวละไปโรงพยาบาลดีกว่า
มันมีสัญญาณอะไรบอกเรามาก่อนไหมคะว่าเดี๋ยวมันจะเกิดอะไรอย่างนี้ขึ้นนะ
ไม่มีครับโรคนี้ไม่มีสัญญาณเตือน
อยู่ดีๆวันนั้นมันเกิดขึ้นเลย
อยู่ ใช่ใช่
แล้วเราไม่รู้สึกอะไรกันหรอคะว่าแบบเอ้ยมันปวดเตือนมาก่อนแล้ว
ไม่มีอาการเส้นหลอดเลือดตีบนี่คือไม่มีการเตือนครับ
ค่ะแล้วมันมีอาการเวียนหัวจะอ้วกอะไรไหมคะ
ใช่เวียนหัวแล้วก็รู้สึกเลยว่าไม่มีแรงหยิบจับอะไรก็หล่นบังคับ
ค่ะ
control ไม่ได้นิ้วมือ
เป็นแค่ข้างเดียว
ซีกเดียว ข้างขวา
แล้ววันนั้นแฟนเลยต้องขับรถพาไปเลยพอไปถึงโรงพยาบาล
ไปโรงพยาบาล วัดความดันสูง 211
โอ้โหสูงมาก
สูงมากก็เป็นผู้ป่วยวิกฤตเลยหมอก็วิเคราะห์ว่าหลอดเลือดสมองตีบแน่นอนแอดมิดเรียบร้อย
ตอนนั้นสภาพจิตใจเราเป็นยังไงบ้างคะคุณพี่คะ
ก็รู้สึกแย่ครับเพราะว่าคนเคยทำงานเป็นหัวหน้าครอบครัวครับก็รู้สึกแย่
ค่ะ ค่ะแล้วแฟนให้กำลังใจเราไหมคะ
ก็ให้ทั้งแฟนทั้งลูกก็อยู่ใกล้ชิดตลอดครับ
ค่ะกลัวไหมคะว่าเราจะกลับมาแบบมาหยิบจับอะไรไม่ได้
กลัว เพราะว่ามีภาระต้องดูแลเยอะถ้าเราเป็นอะไรขึ้นมาเนี่ยคนข้างหลังจะลำบาก
ค่ะ เรารู้ตัวไหมคะว่าอาการที่เราเป็นแบบเนี้ยมันเกิดมาจากอะไร
ก็พอจะรู้แต่ก็ไม่คิดว่าจะเกิดกับเราก็คือไอ้ไขมันในหลอดเลือดอุดตันประมาณนี้
ค่ะ แสดงว่าการใช้ชีวิตของเราเมื่อก่อนเนี่ยมันเป็นยังไงบ้าง
แต่ ก็ค่อนข้างคุ้มครับ
<laughs> ก็คือว่าทานอาหารมัน
ทุกอย่าง ของมันของปิ้งย่าง
ค่ะ
ดื่มเหล้าสูบบุหรี่
อืม
ประมาณนี้
นะคะก็คือมันก็คือส่งผลมาจนถึงตอนนี้แล้วหลังจากนั้นค่ะพอเข้าไปแอดมิดแล้ว5วัน5คืนออกมาเป็นยังไงบ้างคะ
ใช่ใช่ครับ ตอนออกจากโรงพยาบาลมันก็ดีขึ้นเพราะว่าเขาให้ยาละลายลิ่มเลือด
ค่ะ
ก็ดีขึ้นตามลำดับแต่ก็ออกมาก็สภาพเดินต้องเกาะรถเกาะจะขึ้นรถก็ต้องเกาะเพราะว่ายังนอน5วันนะไม่ได้เดินนะ
อืมค่ะค่ะ
ประมาณนั้น
ยังขับรถได้อยู่ไหมคะ
ไม่ได้เพราะว่าขับแล้วมันจะเอียงเหมือนเราความ
อ๋อยัง control ไม่ได้
คือสมองเราสั่งแต่
ค่ะ
มือเราไม่ได้เป็นแผลไม่ได้อะไรแต่เราบังคับไม่ได้มือเท้า
ค่ะ ช่วงนั้นก็คือแฟนยังต้องขับรถให้คุณพี่อยู่
เป็นเดือน
เป็นเดือนเลย
ประมาณเดือนหนึ่ง
ไปทำงานได้ไหมคะ
กลับจากออกจากโรงพยาบาลก็ลาพักผ่อนต่อ
ค่ะ ต้องใช้เวลานานเท่าไหร่คะถึงสามารถกลับไปทำงานได้
ก็10-15 วันแหละครับก็ยังเดินเป๋ๆอยู่เดินแบบช้าอยู่ประมาณนี้ต้องค่อยๆย่องไป
อืม อ๋อ ค่ะอาการที่ยังมีอยู่มันเป็นอุปสรรคต่อการทำงานของเราไหมคะ
โอ้เป็นอย่างมากเลยเพราะว่าอาชีพเราเนี่ยเป็นผู้คุมเนี่ยจะต้องทำงานทุกวันกลางคืนคือเข้าเวรกลางคืนเพราะเราจะปล่อยให้พี่น้องเราข้างในอยู่ลำพังไม่ได้
ค่ะ เข้าเวรค่ะ <laughs> ใช่
ต้องเฝ้า
ใช่ค่ะต้องเดินเดินตลอดเพราะว่าข้างใน
ครับ ก็ต้องเดินตรวจตาตลอดแล้วในคุกเนี่ยที่กว้างใหญ่ไพศาลเหมือนที่เราเห็น
อ่าค่ะ
ก็ต้องเดินตรวจตาตลอด
พอเราต้องเดินตลอดมันมีอาการยังไงบ้างคะคุณพี่
ใช่เพราะเราเดินไม่ค่อยจะ 100% อยู่แล้วใช่ไหม
ค่ะ
ก็เป็นอุปสรรคอย่างมาก
มันถึงจุดไหนคะคุณพี่เราเลยต้องหาตัวช่วย
ก็รู้สึกว่ายาที่โรงพยาบาลเนี่ยเหมือนกับมันได้ผลไม่ทันใจระหว่างอยู่บ้านเนี่ยก็หาข้อมูลในอินเทอร์เน็ตว่าดูก็เลยพบผลิตภัณฑ์ตัวนี้
เปิดไปเจอเลยเหรอคะหรือว่า
ตัวแรกเลยใช่ที่เขาแนะนำอ่ะก็อ่านดูก่อนอ่านดูปุ๊บแล้วก็
อืม ครั้งแรก ค่ะ
add ไลน์แล้วก็สั่งมาชุดแรกก็ 3กระปุก
ค่ะ ทานไปครั้งแรกรู้สึกยังไงบ้าง
แรกๆเราก็ยังไม่รู้เนาะแต่มันก็ดีขึ้นตามลำดับเลยตั้งแต่เริ่มทานประมาณสัก7วัน10วันก็รู้สึกว่าเริ่มมันดีขึ้นอ่ะสามารถใช้ชีวิตได้ปกติขึ้นขับมอเตอร์ไซค์ได้ปกติขับรถเนี่ยมันจะเอียงขวา
ค่ะ ค่ะ
มันเอียงไปเองทั้งที่เราตั้งใจจะไม่ให้เอียงทั้งมอเตอร์ไซค์ทั้งรถยนต์อ่ะ
อืม ค่ะ
อันนี้ก็รู้สึกว่ามันตรงขึ้นอะไรขึ้น อย่างมอเตอร์ไซค์เนี่ยจอดรถติดตามแยกเงี้ยต้องเอาขาลงแบบเสียหลักอะไรประมาณนี้ครับมันเหมือนทรงตัวไม่ดีครับ
อืม ค่ะ อืมค่ะ แต่พอทานเข้าไปก็คือว่าเราสามารถ control ได้มากกว่าเดิมทรงตัวได้ดีขึ้น
ดีรู้สึกว่าดีขึ้นจนทุกวันนี้คือปกติทุกอย่าง
และมีอาการอะไรที่ดีขึ้นอีกไหมคะ
ตอนนี้เดินวิ่งออกกำลังกายได้อะไรได้จ็อกกิ้งกับลูกชายได้ครับปกติเริ่มไกลขึ้นได้รอบเนี่ยรอบแฟดก็ถือว่าไกลเป็นกิโลเหมือนกัน
อ๋อ อืม แล้วตอนนี้ทานไปแล้วกี่กระปุกคะ
3กระปุก
ค่ะ
ใกล้จะหมดแล้วครับเหลือ4เม็ด
คุณพี่ชิวถามนิดนึงว่าทำไมเราถึงยอมเปิดใจให้อาหารเสริมเนี่ยค่ะ
คือเมื่อก่อนเนี่ยรู้สึกว่าโฆษณาทีวีเนี่ย เสริมนู่นเสริมนี่เสริมนั่นเราก็รู้สึกว่ามันยังไกลตัวยังไม่จำเป็นแต่พอเรามาป่วยเองเราทานแล้วเราดีขึ้นเรารู้สึกว่ามันเป็นเรื่องจำเป็นถ้า มีทำงานมาเหนื่อยเก็บเงินไว้ก็เอาไว้รักษาตัวนี่แหละเพราะฉะนั้นอย่าไปเสียดายเลย ก็เลยตัดสินใจซื้อถึงจะแพงหน่อยก็ซื้อ
นะคะ ถึงแพงหน่อยแต่ว่าช่วยทำให้สุขภาพเราดีขึ้นดูแลสุขภาพ
ใช่ใช่ครับ ใช่
คุณพี่คะสำหรับใครที่เขามีอาการเดียวกันกับคุณพี่เลยนะคะเป็นเส้นเลือดในสมองตีบอย่างเงี้ยแล้วเขาผ่านมาดูคลิปนี้กำลังหาทางออกเลยอยากให้คุณพี่ช่วยแนะนำหน่อยค่ะ
ครับก็ สำหรับผมก็คือลองสั่งซื้อผลิตภัณฑ์ตัวนี้มาทานดูก็รู้สึกว่าดีขึ้นจริงๆก็อยากจะแนะนำสำหรับคนที่ดูคลิปนี้นะครับก็ไม่แพงหรอกครับสำหรับราคาเท่านี้กับสุขภาพร่างกายเราที่กลับมาแข็งแรงเรายังสามารถหาเงินหาทองได้อีกนานถ้าสุขภาพร่างกายเราดีถือว่าคุ้มค่าครับ
ก็หวังว่าคลิปนี้นะคะจะเป็นทางออกให้กับใครหลายๆคนนะคะที่ฟังอยู่นะคะคุณพี่คะเต็ม10ให้กี่คะแนนดีคะ
โอ้ให้10เลยครับให้ 10ให้ 11เลย
ให้10คะแนนเลยเนาะ ให้11เลยให้เกินเลยนะคะเพราะว่า Balance P ของเรานะอย่างที่บอกว่าดีจริงๆนะคะชิวก็ขอบคุณคุณพี่มากเลยนะคะที่ไว้ใจให้
ครับขอบคุณครับ
Balance P นะคะได้ดูแลสุขภาพวันนี้ชิวก็เลยเอา Balance P นะคะมาดูแลสุขภาพให้คุณพี่
ครับขอบคุณครับ
ต่อเนื่องเลยนะคะเพราะว่า Balance P นะคะมีสารสกัดจากสมุนไพรเข้มข้นนะคะ9ชนิดสามารถนะคะลดไขมันในเส้นเลือดนะคะช่วยทำให้ระบบเลือดไหลเวียนได้ดีขึ้นนะคะลดเบาหวานไขมันคอเลสเตอรอลนะคะทำให้ร่างกายนะคะดีขึ้นแล้วก็สุขภาพแข็งแรงด้วยค่ะอย่างที่บอกนะคะว่าต้นทุนของการดูแลสุขภาพมักถูกกว่าต้นทุนของการรักษาเสมอค่ะเคสหน้านะคะชิวจะไปที่จังหวัดไหนแล้วก็จะมีเรื่องราวดีๆของลูกค้าท่านไหนนะคะมาบอกเล่าให้ฟังนะคะก็อย่าลืมนะคะติดตามที่ Balance Brand ทุกแพลตฟอร์มเลยสามารถสั่งซื้อ Balance P นะคะได้ที่ตัวแทนทุกประเทศเลยวันนี้ชิวแล้วก็คุณพี่ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะบ๊ายบาย
ครับอ่ะเดี๋ยววาง คุณพี่มาอยู่บ้านกี่วันถึงแบบว่าเริ่มแบบหาตัวช่วย
ประมาณเดือนครึ่ง2 เดือนเหมือนกับอาการมันทีแรกมันก็เริ่มดีขึ้นแล้วเหมือนกับมันกลับมาแย่อีกว่าจะไปหาหมอจะเปลี่ยนโรงพยาบาลก็เลยหาระหว่างที่ลาก็เลยหายาอาหารเสริมอะไรต่างๆหา
อ๋อเป็นอีกอะครับ หาข้อมูล
ก็เจออันเนี้ยในเว็บ
ข้อมูลเกี่ยว กับโรคนี้
แรก
แล้วก็เจอรีวิวเจอ
แล้วพี่ได้ลองดูหลายๆอันไหม
ดู
อ๋อ
แต่ลองอ่านดูแล้วก็แฟนก็บอกบาลานซ์เนี่ยเขา
ดัง
มีชื่อเสียงมัน
<laughs>
มีชื่อเสียงมานาน
อุ๊ย
อ๋อแฟนเชียร์
ใช่
เจ้าของบริษัทยิ้มแล้วนะเนี่ย
อ๋อเจ้าของบริษัทมาเอง
ไม่จริงๆเพราะผมไม่รู้จัก
พูดอย่างนั้นจริงๆ
แต่แฟนเขาบอกว่าบาลานซ์เนี่ย
อ๋อแสดงว่าคุณพี่เคยเห็นมาก่อนอ๋อ
เห็นใช่โฆษณา
อ๋อเห็นโฆษณาตลอดเหรอ
ใช่ ก็เลยบอกว่า
<coughs> ใช่ใช่
นี่กินตัวดังซะด้วยนะ
อ๋อ
ประมาณนี้ก็เลยบอกว่าไม่เป็นไรหรอกสั่งเลย ก็กดสั่งเลยไขมันไอความดันไอค่าไขมันตอนนี้ยังไม่ได้เจาะไปเจาะเลือดล่าสุดก็กี่เดือนละ
อ๋อความดัน มี
เดือนธันวาอีกทีหนึ่ง
อ๋อเดือนธันวาแต่ตอนนี้วัดความดันทุกวัน
อ๋อ โอเคขึ้นไหม
ทำสถิติไว้
อืม
ความดันจะอยู่ที่130กว่า
อ๋อลงมาเยอะก็ลงมาเยอะมาก
อ๋อ ตั้งแต่ทาน
ค่ะ
BLP นี่ใช่ไหมก็
ทั้งตัวนี้ด้วยทั้งอาจารย์หมอแล้วยาโรงพยาบาลด้วยอะไรด้วย
ลงมา
ค่ะ
แต่วัดทุกวันเพราะว่าจะเอาตัวเนี้ยไปให้อาจารย์หมอเดือนธันวาเพื่อจะดู
อืมอืม
ที่ยาเห็นผล
ครับ
ก็คือว่าตอนที่เขาออกมาช่วงเดือ
อ่าฮะ
นครึ่ง
ครับ
สมองของเขาคือมันไม่ไป
อืม
มันคิดอะไรไม่ทันประมาณนี้แต่พอเขากิน
อ๋อ
อืม
ยาตัวเนี้ยคือตอนเนี้ยก็ถามเขาว่าตอนเนี้ยรู้สึกว่าร่างกายกี่เปอร์เซ็นต์เขาบอก95%มันจะขึ้นไปเรื่อยๆเรื่อยๆอย่างเงี้ยค่ะ
โอ้
อืม
อืม
สมองเขาจากที่ว่ามันเหมือน error
อ่า
ตอนเนี้ยมันเหมือนแบบว่ามันดีขึ้นโดยที่ว่าเขาจำนู่นนี่ได้เขา
อืม
คือมัน
อืมอืม
เหมือนคิดอะไรทันแล้วใช่ไหมจากตอนแรกที่แบบเบลอๆคิดไม่ค่อยออก
ไปได้ต่อใช่ถูกค่ะ ใช่คิดไม่ออก
ก็ไปเอ็กซเรย์ได้ฟิล์มมา7แผ่นเข้าอุโมงค์ประมาณชั่วโมงครึ่ง
อืม ครับ
อย่างนานเลย
อืม
ล็อกตัวแล้วก็เสียงก็ดังจื้อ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 ไอ้
อืมอืม ใช่ใช่
เสียงคลื่น
MRI สแกนใช่เคยเข้า
MRI แบบเต็ม full step อะ
เป็นหนักกว่ารอบแรก
ช่วงนั้นรู้สึกยังไงบ้างคะช่วงที่เขาเป็นใหม่ๆอะค่ะเราเป็นภรรยาเนาะเรารู้สึกยังไงบ้างคะ
เหนื่อย <laughs> เหนื่อยเลยแล้วรู้สึกแย่นะเพราะว่าเขาเครียดจนชนิดที่ว่าเขาจะยิงตัวตาย
ฮะ
อืมจริงเหรอพี่
เขาเครียดเพราะว่าเขาบอกว่าเขา
ก็มีความคิดว่าทุกอย่างไปได้ดีหมด
ครับ
งานการลูกกำลังลูกคนเล็กเพิ่ง3 ขวบไอตัวน้อยอ่ะเพราะความเป็นห่วง
อืม ครับ
ก็ถ้าชีวิตนี้เราอยู่ต่อโดยที่พิการพิกลพิการ ตายให้ดีกว่า
อ๋อก็คือตอนแรกคือ
ประมาณนี้คิดจริง ก็แฟนก็
ขนลุก ขนลุกจริง
หาข้อมูลเรื่องเปลี่ยนโรงพยาบาล
ขนลุก
ขนลุกจริง
เพราะว่าอะไรอ้าวพูดตรงคือเรามีสิทธิสวัสดิการ
ค่ะ
รักษาได้เต็มที่เราก็เครียดใช่ไหม
ค่ะ
หน้าที่การงาน ก็ไปได้ดี
ค่ะ
ลูกก็กำลังเติบโต
อืม
มีลูกเล็กอีก
ค่ะ
ไอ้คนโตก็ อยู่ป.4 ละ
ค่ะ
ประมาณนี้
เพราะเป็นรอบนี้เขาเป็นเยอะเขาทั้ง
อืม
อืม
พูดไม่ชัด
อืม
ชาไปครึ่งซีกความดันขึ้นสูงมาก แล้วก็คือเส้นเลือดทุกวันตอนที่เราไปเขาอุโมงค์เขาก็ยังมีตีบอยู่คือเส้นเก่าที่เป็นรอบแรกตั้งแต่9
ครับ
ปีที่แล้ว
อืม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 
มันก็เท่ากับว่ามันยังมีความเสี่ยงอยู่ทีนี้เราก็เลยคิดว่าเออกินยาเสริมดีกว่าให้มันละลายพวกไขมันในเมื่อคุณมี
อืม ครับ
อืม
ไขมันหรือว่าอะไรอย่างนี้ให้มัน
อืมอืม
ค่ะ
ละลายไขมันไปซะแล้วก็ให้มันสร้างไขมันดี
ครับ
ขึ้นมาอะไรแบบอย่างเงี้ยเพราะว่าตัวเนี้ยมันทำได้เยอะมัน
อืม
ค่ะ
มี
อืม
ค่ะใช่
คุณเยอะมาก
โอ้แสดงว่าคุณพี่ดูแบบพวก
ละเอียดมาก
เออสรรพคุณอาหารเสริม
เบา
ไม่
ละเอียดมาก
หวาน
เวลาว่างเขาเยอะ
เลย
อืม <laughs>
เวลาว่าง